แล้วนะคะ เรามาพบกับท่านวิทยากรสาวสวยตัวเป็นๆของเราเลยดีกว่าค่ะ คุณวราภรณ์วงแก้วนะคะ ผู้บริหารหน่วยทรัพย์สุวรรณ 28 9สุวรรณนะคะ ประวัติการทำงานของท่านนะคะ ท่านเข้ามาในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตในปี 2563 ในโครงการ AAFA Prime คุณวุฒิของท่านนะคะเป็น of the Year New FA Prime D13 ติดคุณวุฒิ MDRT 2 ปีซ้อนในปี 2021 และ 2022 และท่านกำลังจะติด MDRT 2023 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ขณะนี้นะคะขอเชิญทุกคนพบกับคุณวราภรณ์วงแก้วค่ะ
นี่หนูตื่นเต้นมากนะ ดูคนกันเองหมดเลยอ่ะ วันนี้ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการพูด COP ให้พี่ๆได้เอาไปฟังแล้วเอาไปปรับใช้แล้วกันเนาะถือว่าวันนี้มาแบ่งปันกันแล้วกันนะ ใครเป็นผู้มุ่งหวังในที่นี้บ้างคะที่ชวนมา อันนี้น้องใหม่ไหมน้องใหม่มีคนเดียวเอาคนสองคนนี้นะคะ แล้วก็มีพี่หญิงนะคะ เป็นน้องใหม่ของแอมนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาดูว่า AIA มีดีอะไรทำไมทุกคนถึงสนใจโครงการ FA โครงการ LA ของ AIA เราเนาะโอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะขอถามน้องใหม่แล้วกันนะคะว่า วันนี้ค่ะคุณรู้สึกอย่างไรกับงานที่ทำอยู่นะคะอันดับแรกขอถามชื่ออะไรนะคะโทษทีอาอะไรนะ
หวยค่ะ
อาหมวย <laughs> เขามา 4R นะคะอาหมวยอาตีนะคะโอเคอาหมวยนะคะอาหมวยตอบพี่แอมเนาะเป็นพี่แอมแล้วกันนะคะตอบพี่แอมนิดนึงว่าวันนี้ปัจจุบันทำงานอะไรคะโทษที
อ๋อ ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับงานที่ทำอยู่บ้างคะ
สำหรับหนูเหรอหนูคิดว่างานที่ทำอยู่มันก็โอเคสำหรับหนู
ค่ะ
แต่แค่แบบว่ามันต้องทำทุกวันเหมือนเดิมทุกวันทุกวันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
วนลูปอยู่แบบเดิมๆใช่ไหมคะแล้ววันนี้ค่ะจากการที่คิดว่าจะมาฟังพี่แอมพูดคาดหวังอะไรกับการได้เจอกันในครั้งนี้คะ
ใช่
สิ่งที่คาดหวัง
ก็อาจจะเป็น เทคนิคหรืออะไรประมาณนี้หรือแบบมาฟัง
อ๋อโอเค ค่ะพี่หญิงค่ะพี่หญิงรู้สึกอย่างไรกับงานเดิมที่ทำอยู่บ้างคะ
ก็เหมือนกันซ้ำมันซ้ำๆเดิมๆ
ใช่ไหมคะ
อืมซ้ำๆเดิมๆแล้วก็ ไม่ได้พัฒนาอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้คาดหวังอะไรคะการที่เราได้เจอกัน
อืม คาดหวังความสำเร็จ
โอเค
ในชีวิต
โอเค โอเคมาถูกที่แล้วนะคะจะบอกว่าทุกคนมาถูกที่แล้วเนาะวันนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะWi-Fi ไม่ขึ้นนะคะ พี่เคนสไลด์ให้ลูกมันหายไปไหนอะ
ได้ข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รูปมันหายหมดเลยเนี่ย
นะ
หนูช่วยเชื่อม Wi-Fi ของหนูแล้วกัน ต้องกลับแล้ว นะคะผิดพลาดทางเทครอนานรอนานจัด มาแล้ว โอเคขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนาะเมื่อกี้พี่ยิ้มก็แนะนำหนูไปคร่าวๆแล้วนะคะก็เข้าสู่อาชีพ AA ตอนปี 2563 นะคะแล้วก็ ปัจจุบันนะคะเป็นผู้บริหารหน่วยทรัพย์สุวรรณ28 แก้วสุวรรณนะคะก็แตกหน่วยลูกมาจากพี่เจี๊ยบนะคะหน่วยทรัพย์สุวรรณ28 นะคะแล้วก็ คุณวุฒินะคะก็เอามาบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะก็เป็น of the Year New FA Prime นะคะของระยอง Division ของคลาสระยองนะคะ รุ่นที่ 17 นะคะแล้วก็เป็น MDRT ปี 2021 2022 ก็คือตั้งแต่เข้ามาในอาชีพนะคะคุณวุฒิท่องเที่ยวก็ ติด mini convention นะคะก็เป็นภูเก็ตนะคะแล้วก็คุณวุฒิ ABCD เนาะแล้วก็จับมาทุกคุณวุฒินะคะคุณวุฒิใหญ่ convention ก็ติดมอสโกมาเก๊านะคะแล้วก็ติดฟินแลนด์นะคะแล้วก็ปารีสก็ติดแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวขอพูดประวัติของแอมคร่าวๆก่อนนะคะดั้งเดิมเลยเนี่ยแอมเป็นคน ฉะเชิงเทรานะคะเกิดที่กรุงเทพแหละแต่มาโตเพราะพ่อแม่อยู่ที่ฉะเชิงเทราเนาะ ก็พ่อแม่แยกทางกันนะคะตั้งแต่อายุ1ขวบนะถ้าจำความได้คือไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยเราก็อยู่กับพ่อ กับย่าเป็นคนเลี้ยงดูเราเนาะด้วยความที่บ้านเราไม่ได้ร่ำรวยนะคะตั้งแต่ ฐานรากนะคะพ่อต้องไปทำงานหาเงินตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะให้เราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนาะ ก่อนหน้านี้พ่อก็มีอาชีพขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพนะคะ เรารับรู้ถึงความเหนื่อยของท่านนะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่เคยขาดอะไรเลยอยากกินอะไรได้กินนะคะ อยากมีทีวีอยากมีตู้เย็นอยากมีเตารีดใครเด็กๆใครเป็นเหมือนแอมบ้างอยากมีของพวกนี้ที่บ้านใช่ไหมแต่มันแพงอ่ะมันซื้อไม่ได้นะสมัยก่อนอ่ะมันแพงมากแต่ว่าบ้านแอมมีนะคะมีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ารวยนะแต่พ่อแอมสรรหาให้แอมเพื่อที่ว่าไม่อยากให้ลูกลำบากเพราะว่าลูกขาดแม่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เราชีวิตแอมก็จะบอกว่าถึงผ่านมาด้วยความที่พ่อเลี้ยงมาอย่างดีนะคะแต่ว่าจุดมีอยู่จุดหนึ่งคือพ่อต้องไปทำงานที่ต่างประเทศพ่อไปประมาณแอมอายุได้9ขวบถ้าจำไม่ผิดนะคะไปอยู่ที่ฮ่องกงก็ไปขับรถมีนายอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ต้องอยู่กับย่าพูดง่ายๆต้องเป็นเสาหลักให้ย่าดูแลทุกอย่างพ่อจะโอนเงินมาให้ทุกเดือนนะคะเพื่อให้เราบริหารเงินนะคะกดเงินมาให้ย่าไปถอนเงินธนาคารนะคะแล้วก็ใช้ของตัวเราเองสมมติพ่อให้เรา 2,000 ให้ย่า 5,000 เงี้ยไปดูแลในบ้านนะคะ เราจะเหมือนเราฝึกการดูแลคนในบ้านตั้งแต่สมัยเด็กๆนะแล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรทำด้วยตัวเองไปสมัครเรียนม.ปลายที่ในโรงเรียนตัวเมืองอะเนาะ ตอนนั้นนะคะก็นั่งรถเมล์นั่งเลยป้ายค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เก่งเราตัวคนเดียวพ่อแม่คนอื่นไปสมัครเรียนเขาจะมีเด็กนักเรียนคนอื่นเวลาไปสมัครเรียนอ่ะเขาจะต้องมีพ่อแม่พี่น้องไปส่งเนาะไปสมัครไปสอบไปอะไรเงี้ยไหมต้องไปพี่เคก็ต้องไปใช่ไหมแต่หนูไปเองนะคะ หนูไม่มีใครพาไปหนูไปเองแล้วก็นั่งรถเมล์เลยป้ายอ่ะมันก็ขำดีแล้วก็แต่เรามีเงินอะเนาะพ่อก็ให้เงินติดตัวเราก็บริหารเป็นนั่งสามล้ออ่ะบอกสามล้ออะไรว่าหนูจะไปโรงเรียนตรงเนี้ยไม่รู้โรงเรียนอะไรพาหนูไปสมัครเรียนไปสมัครเรียนหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็พาเราไปแม้กระทั่งวันประกาศผลสอบเราก็ไปดูเองด้วยตัวเองนะคะก็สรุปก็สอบโรงเรียนประจำจังหวัดได้จากเด็กโรงเรียนขยายโอกาสม.3 ในต่างอำเภอนะคะก็สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดได้ในม.4 เนาะด้วยความที่เราตั้งใจนะคะแล้วก็ เชื่อฟังพ่อว่าพ่ออยากให้เรียนโรงเรียนในตัวจังหวัดนะหนูลองไปสอบดูอะไรเงี้ยเราก็ทำได้นะคะจนมา เข้ามหาวิทยาลัยก็เหมือนเดิมค่ะไปด้วยตัวเองเหมือนเดิมอีกนะคะเลือกเรียนพ่อจะไม่บังคับเลยว่าเราอยากเรียนอะไรเรียนเราอยากทำอะไรทำขอให้ลูกตั้งใจเนาะก็ไปเข้าไปเรียนในกรุงเทพก็ไปด้วยตัวเองนะคะจะมีวันที่ผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ไปด้วยก็คือน้องพ่อไปส่งวันที่เราเข้าหอเอาของเอารถขึ้นรถของใช้เราไปส่งที่หอเนาะก็อันนั้นก็ญาติผู้ใหญ่ก็ไปด้วยแต่ตอนไปสมัครไปเรียนอะไรเงี้ยเราช่วยเหลือตัวเองมาตลอดนะคะก็เลยทำให้แอมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย วันเนี้ยมันฝึกให้เราเป็นคน อดทนให้เราเป็นคนกล้านะคะแล้วก็ให้เรามีความขยันมุมานะจนมาทำให้เราเป็นแอมในวันนี้นะคะ ก็จบจากมหาปริญญาตรีนะคะการบัญชีนะคะมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตอาจารย์แม่รู้จักเนาะเป็นอธิการนะคะก็จบจากมหาลัยนี้นะคะหลังจากจบเนี่ย ไปสมัครงานในจ็อบสมัยก่อนจ็อบในคอมเนาะ ดึงมาเลยนะคะผู้จัดการ ฝ่ายขายอะไรสักอย่างโอ้ยเงินเดือนดี 20,000 หรือ 30,000 ดีใจมากสมัครเข้าไปเลยค่ะไปถึงก็เข้าไปอบรมนะคะเขารับเลยสัมภาษณ์พรุ่งนี้มาอบรมนะพอไปนั่งอบรมวันหนึ่งนะคะ เฮ้ยมันทำแม่งทำแม่งอ่ะมันเหมือนประกันชีวิตอ่ะแต่เขาบอกว่าเราได้ตำแหน่งผู้จัดการเลยนะวันนั้นอ่ะจบปริญญาตรีเขาให้ตำแหน่งผู้จัดการเราเลยนะ เขาก็อบรมวันแรกก็นั่งฟังก่อนก็ ยังไม่ได้ไปอบรมต่อไปขายอะไรนะแบบตัวแทนนะบอกก็อบรมความรู้ของเขาก่อนเนาะองค์รวม ก็ยังไม่มั่นใจไปวันที่สอง จริงๆแล้วอ่ะมหาลัยอ่ะอยู่ตรงบางกะปิแต่นั่งรถเมล์ไปแถวอนุสาวรีย์ ของสีเหลืองอะค่ะ นะคะสำนักงานใหญ่เขาอยู่ตรงก่อนถึงอนุสาวรีย์ก็นั่งรถเมล์ไปได้2วันพอวันที่2รู้ละใช่เลยมันคือการขายประกันกูไม่เอาไม่รู้จักเรียนจบบัญชีมาฉันจะมาเป็นตัวแทนขายประกันไม่เอาแล้วก็โทรบอกพ่อว่าหนูไม่เอาแล้วพ่ออะไรเงี้ยก็ อยากเป็นพนักงานธนาคาร จบบัญชีมาเนาะถ้าไม่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีมันก็ต้องไปทำงานอะไรเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ไปสมัครธนาคารกรุงไทยที่แรกก็ได้เลยนะคะพอได้ธนาคารกรุงไทยก็ทำได้มาลงที่นี่จริงๆแล้วเป็นคนแปดริ้วใช่ไหมเราก็เลือกลงที่บ้านเราเนาะแต่ว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าผิวสีดำๆแบบเนี้ยมาอยู่พัทยาแล้วกันเขาก็ว่าอย่างนี้นะคะเราก็เลยส่งหนูมาอยู่พัทยาก็เลยปี52ก็มากลายมาเป็นคนพัทยาโดยสิ้นเชิงนะคะมาตั้งแต่ปี52นะคะมาด้วยตัวเองอีกสมัครงานก็ไปสมัครด้วยตัวเองสอบสัมภาษณ์ทุกอย่างไม่มีใครมาส่งนะคะแม้กระทั่งวันที่ขนเสื้อผ้านะคะมาอยู่หอหนูเป็นเด็กเนี่ยอยู่โซนเนี้ยนาเกลือเนี่ยหนูอยู่ตรงนี้มา10กว่าปีนะคะเพราะว่าหนูไม่เคยย้ายสาขาที่ไหนเลยหนูอยู่กรุงไทยนาเกลือตรงนี้นะคะ ก็มาเป็นเด็กหอเนี่ยแหละค่ะก็ญาติก็มาส่งครั้งแรกเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็ดำเนินชีวิตของเราอยู่ด้วยตัวเองจับพลัดจับผลูมาเจอผู้ชายที่นี่นะคะก็ได้ดำรงผู้ชายก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าเราก็มาปักหลักปักฐานเป็นคนชลบุรีไปเรียบร้อยแล้วปัจจุบันก็อยู่มาตั้งแต่ปี52นะคะก็เป็นที่มาเราก็ทำงานธนาคารกรุงไทยที่เดียวนะคะในชีวิตนะคะ10 ปี 10 เดือนแต่มันก็หนีไม่พ้นการขายประกันเนาะถ้าใครรู้นะคะเป็นพนักงานธนาคารเมื่อประมาณปี52มันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรเป้าของแบงก์อะ KPI แบงก์อะมันยังไม่ได้ จับด้วยประกันชีวิตเยอะขนาดนี้เราเข้ามาเป็นเด็กเฟรชชี่อะค่ะฝากถอนธรรมดาเนาะเป็นเด็กฝากถอนธรรมดาก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจนได้มาเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็ เป็นอาชีพในฝันนะคะที่ฝันอยากเป็นนะคะก็ได้ตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่จะลาออกเนี่ยก็คือ ผู้จัดการที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะคะ ขายประกันหน้าเดียวเลยนะคะก็น้องๆในสาขาหรือธนาคารจะ refer ชื่อลูกค้ามาให้เราเราก็มีหน้าที่ออกไปขายประกันอย่างเดียวนะคะก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งสุดท้ายอ่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่ขายกองทุนขายบัตรเปิดบัญชีทำทุกอย่างเพราะเราเลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆเนาะ ก็ตำแหน่งนี้มารับตอนปี62เดือนกรกฎานะคะก็คือขายประกันหน้าเดียวขายเหมือนตัวแทนเหมือนพี่ๆทุกท่านเลยนะคะขายประกันหน้าเดียวแต่ขายในนามแบงค์นะคะกินเงินเดือนแบงค์นะคะจน จบปี62มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรโค้ดเงินเดือนเขาเรียกเงินเดือนนะเนาะอัพเงินเดือนใช่ไหมคะเขาบอกตำแหน่งเนี้ยตอนที่หนูแอมเป็นโมเดลแรกของธนาคารที่เขาปรับมาเป็นตำแหน่งนี้นะคะปกติไม่มีตำแหน่งนี้ในธนาคารแอมเป็นโมเดลแรกของแบงค์นะคะที่เขาทดลองแล้วก็ประสบความสำเร็จ เนาะแอมจากปกติเรานั่งเปิดบัญชีขาย ATM เราก็ขายของแบงค์ได้อยู่แล้วปีละล้านกว่าเกือบ2ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเรามาขายตัวเรามาทำหน้าที่นี้ตัวเดียวอะนะคะปีนั้นน่ะเราขายได้ประมาณ2.6 ล้านหรือ2.4 ล้านแอมจำไม่ได้เนาะ แล้ววันที่เงินเดือนขึ้น ทุกคนคิดว่าหนูจะได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ ปี 63 เงินเดือนของแบงค์เงินเดือนของแบงค์จะขึ้นทุกเดือนกุมภา
สองแสน
นะคะ ตัดสิ้นปี 31 ธันวาเนี่ยแล้วจะมาปรับเงินเดือนเดือนกุมภาทุกคนคิดว่าหนูได้เท่าไหร่
35,000
ขึ้นจากเดิมเหรอขึ้นจากเดิมหนูเงินเดือนประมาณ
ไม่จากเดิม
30,000 ค่ะ
ค่ะ 35,000ขึ้นมา5,000
ได้ 35,000 เนาะ พี่ต่าย200,000เลยเหรอ โอ้โห นั้นระดับนู่นเลยนะผู้จัดการฝ่ายเลยนะ ในองค์กรเนี่ยนะคะ สรุปว่าเงินเดือนหนูขึ้น 1,500 บาท
เย้ดีใจด้วย
ตบมือให้กับเงินเดือนของหนู ทุกคน มันยุติธรรมไหมอ่ะ
โอ้ หาเงินเข้าแบงค์เดือนละ 300,000 3 ล้านเหรอ
แล้วปี 63 มันเกิดอะไรขึ้นคะปี 63 มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเรา
โอ้โห โควิด
โควิดมันเข้ามา
อืม
โควิดมันเข้ามาประมาณเดือนมีนาปลายมีนาต้นเมษา
ใช่
แล้วมันเป็นช่วงที่เงินเดือนหนูขึ้น 1,500 แล้วมันเป็นช่วงที่ลูกหนูอ่ะอยู่เนอร์เซอรี่ไม่มีคนเลี้ยงเนอร์เซอรี่เริ่มจะปิดแล้วเพราะโควิดมา หนูต้องเริ่มตัดสินใจแล้วว่าหนูจะเอางานหรือจะเอาลูก นะคะ มันก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะคะวันนี้นะคะ เรื่องรายได้แล้วหนึ่งเฮ้ยเรามาอยู่ตำแหน่งนี้ไหนเขาบอกว่ามาลงดำรงตำแหน่งนี้จะได้เงินเดือนเยอะอะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะแล้วหนูมานั่งคิดตัวเลขนะหนูทำแบบนี้ให้ตายอ่ะ ถ้าหนูขึ้น 1,500 หนูทำอีก10 ปีหนูเงินเดือนก็ไม่เหยียบ 50,000 หนูนั่งกดเครื่องคิดเลขเลยนะแล้วหนูก็ต้องขายประกันอย่างเดียวหนูไปเป็นตัวแทนไม่ดีกว่าหรอ
อืม
ก่อนหน้านี้พี่เจี๊ยบชวนหนูมานานแล้วคือหนูกับพี่เจี๊ยบไม่ได้สนิทกันไม่เคยคุยกันแบบนี้เลยนะเราเป็นเพื่อนกันในเฟซหนูเห็นพี่เจี๊ยบการทำงานของพี่เจี๊ยบมาตลอดแล้วพี่เจี๊ยบก็รู้จักแบบต่อๆกันมาจากคนแบงค์เนี่ยเนาะเขาก็มาจับพลัดจับผลูเป็นเพื่อนกันในเฟซเขาก็ส่งมาตลอดแอมมาฟังแบบนี้ไหมเนี่ยมานั่งฟังแบบนี้ไหมอะไรตอนนั้นของเครือ VP นะคะ ปฏิเสธเข้ามาตลอดจนวันนั้นเขาดึงมาอีกรอบนึงเรากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอ่ะ ก็เลยตอบตกลงว่าจะไปฟัง COP กับเขานะคะแล้ว อยู่จุดเปลี่ยนตรงที่ว่าลูกเนอร์เซอรี่ปิดเราก็เลยต้องเลือกระหว่างงานกับลูกเพราะว่าโควิดอ่ะมารอบแรกอ่ะกลัวกันใช่ไหมคะกลัวไหม
กลัว กลัวมาก
กลัวมากเนาะกังวลหลายอย่างมากว่าไปโรงเรียนเนอร์เซอรี่ก็ปิดแล้วเราต้องหอบลูกมาแบงค์เหรอแบงค์นี่เป็นตัวแบบเชื้อโรคเลยนะไม่รู้ใครเดินเข้าออกเข้าออกอ่ะแล้วหนูต้องหอบลูกมาแบงค์มันไม่ได้อ่ะก็ต้องเลือกแล้วก็เลยเอาไปฟังดูซิว่ามันเป็นยังไงแต่ถามว่าก่อนหน้านี้ศึกษาโครงการ
อืม
FA มันมาปี2ปีแล้วนะแต่เราไม่มั่นใจในตัวเองจนเรามาดำรงตำแหน่งเนี้ย เฮ้ยเราขายอยู่แบงค์เราก็ขายตั้งขนาดเนี้ยเราจะไปขายข้างนอกอ่ะแค่เปลี่ยนแบรนด์เองทำไมเราจะขายไม่ได้นะคะ
อืม
ก่อนจะไปฟัง COP อ่ะหนูก็ ไปถามพี่คนหนึ่งที่เคยมาอยู่ทีมพี่เจี๊ยบแล้วเขาก็ไม่ได้สำเร็จในอาชีพนะ หนูถามว่าทำไมพี่ถึงไม่สำเร็จเขาตอบหนูว่า เขาไม่ขยัน เขาไม่อดทน เขาไม่ไปฟังวิชาการนะคะเลยทำให้ถึงเวลาเนี่ย ตัวแทนมันก็ต้องมีต่อสัญญาใช่ไหมถ้าคุณยอดไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยมันก็หลุดใช่ไหมคะ หนูบอกว่าโอเคพี่ ถ้าพี่บอกว่าพี่ทำแบบนี้แล้วพี่ไม่สำเร็จ แต่หนูเชื่อว่าหนูไม่ทำแบบนี้แน่นอน
อืม
หนูเป็นจุดเปลี่ยนและตัดสินใจโทรหาพี่เจี๊ยบไปฟังมินิ COP ในวันนั้น กลับมาลาออกทันทีในเดือนกุมภาที่เงินเดือนขึ้นนะ ต้นมีนากลับมาลาออกกับผู้จัดการ มีผลลาออก 31 มีนาคม ประกาศลาออกเลยนะคะ ว่าจะมาอยู่กับ AIA นะคะ แล้วก็มาเริ่มงานกับ AIA เตรียมเอกสารออกโค้ดทุกอย่างจนมาได้ ทำกับ AIA 10 เมษาปี 63 ช่วงที่โควิดกำลังระบาดรุนแรง อำเภอบางละมุงเขตพื้นที่นี้ใครเข้าออกต้องมีบัตร
อืม
ของคนอำเภอบางละมุงเท่านั้น
ใช่ อืม
ถ้าใครอยู่
ตั้งด่านเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
แล้วคิดว่าหนูออกมาเงินเดือนเป็น0 บาทอะค่ะ ใจเด็ดไหมคะ
เด็ดมาก
ใจเด็ดเนาะ
อืม
หนูใจเด็ดมากเลย
โอ้ทุบหม้อข้าวเลย
อันนี้คือลูกสาวหนูนะคะ
<laughs>
ลูกสาวหนูนะ ไปอยู่เนอร์เซอรี่ตั้งแต่1 ขวบ เพราะว่าเราต้องต่างคนต่างทำงานไม่มีคนเลี้ยงลูก พ่อแม่หนูไม่ต้องพูดถึงนะคะ แม่ไม่มีนะคะ พ่อก็อยู่ต่างประเทศนะคะ ส่วนย่าปู่กับย่าก็แก่ปู่กับย่าเขาก็อายุเยอะมากแล้วอ่ะ60 กว่า 70 คือเลี้ยงไม่ไหวแล้วก็เขาเลี้ยงให้ได้แค่1 ขวบ พอเป่าเค้กวันนี้นะคะ1 ขวบนะคะพรุ่งนี้ลูกหนูเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้าเนอร์เซอรี่ สิ่งที่เราเห็นคือมันบาดใจเนาะ
อืม
แต่เราต้องทำอ่ะ เราต้องไปทำงานหาเลี้ยงอ่ะ อันนี้คือลูกหนูไปเป่าเค้กตอน2 ขวบที่เนอร์เซอรี่นะคะ
อืม
ตอน1 ขวบเป่าที่บ้านไง พอ2 ขวบก็ไปเป่าที่นี่ ก็จะเป็นเพื่อนเนี่ยนางคริสต์มาสในตัวดำๆนะคะเหมือนแม่นะคะ หัวหยิกๆ เนี่ยลูกไปเนอร์เซอรี่แบบเนี้ย แต่ลูกไม่ร้องลูกหนูเก่งมากนะคะ วันแรกที่เดินเข้าโรงเรียนน่ะ น้องมีตังเก่งมากอ่ะ เดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่สนใจเรา แต่ไอคนที่น้ำตาไหลพรากเนี่ย
แม่
แม่เนาะ ทำใจไม่ได้อะร้องอยู่เป็นอาทิตย์นะ ก็เนี่ยคือภาพที่มันสะท้อนจิตใจยิ่งมาภาพนี้นะคะ ภาพเนี้ยปี 2020 เนาะเราก็โพสต์เฟซธรรมดา เราจะเป็นคนไม่ค่อยโพสต์ หนูจะเป็นคน ถ้าใครเป็นเพื่อนกับหนูในเฟซนะ จะเห็นว่าหนูไม่เป็นคนคิดลบ หนูจะคิดบวก แล้วก็ทัศนคติหนูว่าหนูไม่คิดลบอ่ะ โอเค อันนี้หนูก็แค่ประมาณว่าให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจลูกเนาะ อันนี้ลูกหนูป่วยอะหนูหยุดงานไม่ได้ นะคะ อันเนี้ยหนูตอนนั้นหนูยังไม่ได้เป็นผู้จัดการ Financial นะ ยังไม่ได้ขายประกันเต็มตัวนะคะ ก็เปิดบัญชีอยู่ฝั่งเปิดบัญชีทำบัตร ATM ลูกหนูป่วยนะคะ หนูต้องอันนี้โต๊ะทำงานหนูเก้าอี้นะคะ ลูกค้าก็นั่งนี้เนาะ ทุกคนไปแบงก์จะรู้เนาะ นั่งนี้ลูกค้านั่งหน้า ลูกหนูนอนอยู่ตรงนี้ ตัวร้อนจีเลยนะ ไข้ประมาณ 38 39 นะคะ
อืม
อื
ก็มีเจ้าหน้าที่เหมือนพี่หญิงที่มาเนี่ยเขาเป็นทีม support ของเราเนาะ พี่หญิงเขาจะเป็นเหมือนทีม support แบงก์อะนะคะเขาก็มาช่วยเอาลูกหนูอะไป อาบน้ำเพื่อให้เขาเรียกว่าไอร้อนมันออกตัว
อุณหภูมิลดอุณหภูมิ
แต่ณตอนนั้นหนูต้องทำหน้าที่ของหนูเต็มที่ที่สุดอะจนแบงก์ปิดอะค่ะผู้จัดการก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าลูกน้องเขาป่วยอะค่ะ แต่ว่าน้องเขาต้องมาทำงานแต่พี่คิดดูหัวใจหนูมันแทบจะสลายแล้ว เนาะ สรุปวันนั้นเนาะลูกหนู admit หนูทิ้งงานหมดเลยหนูบอกว่าหนูทนทำงานจน 4:30 แล้วนะ แบงก์ปิดแล้วนะ หนูทำให้เต็มที่แล้วนะคะหนูขอไม่เคลียร์เอกสารนะหนูขอเอาลูกไปหาหมอ สรุปลูกหนู admit มันบีบหัวใจเนาะ นะคะ ก็มันก็เลยเป็นภาพที่แบบเฮ้ยมองย้อนไปกี่ทีก็มันเจ็บปวดอะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอะไร เรากำลังทำเพื่อตัวเอง หรือทำเพื่อคนที่เรารัก นะคะ ตัดสินใจโทรหาพี่เจี๊ยบแบบที่พูดเมื่อกี้เลยเนาะมันคิดถึงภาพเดิมอะถ้าเรายังทนอยู่ที่เดิมเงินเดือนเพิ่ม 1,500 ลูกป่วยก็ต้องลาไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะเราจะต้องวนอยู่อย่างนี้หรอจริงไหมคะก็โทรหาหัวหน้าแล้วก็นัดคุยกับคนที่ไม่สำเร็จที่บอกนะคะว่าเราก็ต้องหาข้อมูลเนาะเพราะว่าการที่เรามาฟังอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเชิญคนสำเร็จมาพูดให้ฟังจริงไหมคะเขาก็จะบอกแนวทางในความสำเร็จแต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าคนที่เขาไม่สำเร็จอะเขาทำแบบไหน แล้วเราอย่าไปทำตามเท่านั้นเองหนูไปศึกษาจากเขาแล้วเราก็มั่นใจว่าเราจะไม่ทำตามเขานะคะ ก็ได้เข้าโครงการ FA Prime นะคะเดือนนั้นเลยนะคะโค้ดออกวันที่10นะคะแล้วก็แต่ไปเซ็นสัญญาก็เริ่ม1เดือน4ปี63ที่โควิดกำลังระบาดหนักเนาะ ก็อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะคะพอเข้ามาสู่อาชีพ AA อ่ะจะถามว่าสิ่งที่ได้จาก AA อ่ะมีอะไรบ้างเนาะ มันจะมีทั้งอิสระทางด้านการเงินนะคะหลายๆคนอาจจะพอรู้จากหัวหน้าหรือใครที่บอกมาบ้างแล้วเนาะอิสระด้านการเงินมีความเจริญก้าวหน้ามีอิสระด้านเวลานะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจในอาชีพนะคะ โอเค มันขึ้นรายได้หนูมาก่อนเลยเหรอ